สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 8 นะคะ เป็นคำทำนายนะคะของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำ เดือนมกราคม 2564 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ สำหรับใครที่มีเวลาเกิดชัดเจนนะ แต่ว่ายังไม่ทราบลัคนาสามารถติดต่อมาหาอาจารย์ศรีได้นะคะ อาจารย์จะผูกดวงวางลัคนาให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะนะคะ สำหรับใครที่นะคะ ทราบลัคนาราศีเกิดแล้วก็ดูที่ลัคนาได้เลยสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเกิดก็ดูที่ราศีพิจิกนะคะ โอเค สำหรับในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาพิจิกนะสำหรับบางท่านนะคะ จะแบ่งเป็นประมาณ2ด้านเนาะสำหรับบางท่านนะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะทำอะไรหลากหลายช่องทางนะคะ แล้วอาจารย์ศรีก็แนะนำด้วยนะในเดือนมกราคมนี้นะคะ เพราะดาวประจำตัวของเรานะคะ อยู่ในภพอรินะ อริหมายถึงอะไร หมายถึงริเริ่มหาช่องทางใหม่ๆนะหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำนะคะ เพราะงั้นถ้าเกิดคุณไม่ทำคุณก็จะเกิดความเบื่อหน่ายนะ เซ็งล้าอึดอัด ทำอะไรไม่ได้นะคะ หรือไปไหนไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ถือว่า มันเป็นอะไรที่นะคะ ไม่โอเคสำหรับคุณนะคะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณแข็งแรงดีนะคะ คุณก็ไปหาออกกำลังกายนะคะทำอะไรให้มันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเข้าไว้นะ ก็จะทำให้ชีวิตของเรานะคะ ไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะคะสำหรับใครที่มีงานการทำประจำเนาะนะคะ แล้วสำหรับใครที่นะคะ ทำงานเป็นจ็อบๆแล้วไม่มีงานเข้าเลยเดี๋ยวว่ากันไปนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่อย่างแรกก็ไม่อยากให้ทุกท่านอยู่เฉยๆเนาะเพราะบางท่านเวลาอยู่เฉยๆแล้ว เดือนนี้ก็มีโอกาสนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาช่องทางนะคะฮึดลุยสู้นะคะ อยากให้ชาวพิจิกทุกคนนะคะเดือนนี้เข้มแข็งนะคะ ต่อสู้ลุยปัญหานะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านนะคะ บางกลุ่มก็จะมีปัญหาประเด็งประดังเข้ามาเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งรับแล้วก็พยายามแก้ไขไปเรื่อยๆนะคะ พอหลุดจากเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ในทุกด้านเลยนะคะ เพราะงั้นก็อย่างที่บอกนะคะ ก็แบ่งเป็นหลากหลายช่องทางที่นะคะให้ปรับให้เข้ากับตัวคุณเองนะคะ เพราะงั้นอย่าอยู่เฉยๆนะคะ ในเดือนนี้นะคะ อย่างน้อยๆออกกำลังกายทำตัวให้แข็งแรงทำตัวให้สดชื่น นะคะ หาลู่ทางหาโอกาสใหม่ๆทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วมันจะเห็นช่องทางเองนะคะ นะสำหรับบางท่านที่มีงานยุ่งวุ่นวายอยู่แล้วอ่ะก็ลุยสู้แก้ปัญหาไปนะคะ ก็จะปัญหาเหล่านั้นก็จะหลุดจะหลุดจะหลุดเป็นทีละเรื่องทีละอย่างไปนะคะ อ่ะมาดูกันที่เรื่องงานนะคะ เป็นเรื่องแรกว่าเรื่องงานในเดือนมกราคมนี้นะ ชาวพิจิกเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานของชาวพิจิกนะคะ เกณฑ์การงานก็มีโอกาสอย่างที่อาจารย์บอกนะคะสำหรับท่านที่ว่างงานนะคะก็เตรียมหาช่องทางนะคะทำนู่นทำนี่ให้ได้เลยนะเพราะว่าช่องทางการเงินของคุณที่แท้จริงนะคะมันคือการติดต่อสื่อสารเพราะงั้นเราต้องออกไป action เราต้องออกไปติดต่อเราต้องออกไปลุยนะคะ ไปติดต่อในเรื่องงานแล้วก็การเงินและการงานมันถึงจะได้ช่องแล้วก็เห็นเป็นตัวเงินในประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดต้นเดือนแล้วอาทิตย์หนึ่งผ่านไปก็ยังไม่เห็นมีวี่แววก็อย่าเพิ่งท้อนะคะลุยๆไปนะคะแล้วเดี๋ยวประมาณกลางสัปดาห์นะคะการเงินจะเริ่มเข้ามานะคะสำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะก็ตั้งแต่กลางสัปดาห์เป็นต้นไปการงานเริ่มเยอะนะคะการงานเริ่มรับผิดชอบมากขึ้น ต้องใช้มันสมองมากขึ้นต้องรับผิดชอบมากขึ้นต้องหา วางแผนแก้ไขนะคะก็มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นนะคะ ถ้าใครที่ทำธุรกิจนะคะ อันนี้อาจารย์ศรีแนะนำเนาะตั้งแต่ต้นเดือนนะคะคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะแผนใหม่นะคะเพราะว่านะคะชาวพิจิกเนี่ยจะต้องปรับแผนตั้งแต่เริ่มเขาเรียกว่าต้นเดือนละนะคะต้นเดือนมกราคม แล้วก็ดำเนินการประมาณกลางๆเดือนปลายเดือนแผนนั้นจึงจะสำฤทธิ์ผลนะคะเพราะฉะนั้นก็เริ่มวางแผนใหม่ปรับงานใหม่แก้ไขงานใหม่แล้วก็เริ่มวางแผน สำหรับปี 64 นี้นะคะในช่วงปลายปีปลายเดือนเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มลุยเริ่มสู้เริ่มวางแผนใหม่นะคะอันใดที่มันดูลู่ทางแล้วมันไม่โอเคก็ต้องหาช่องทางใหม่นะคะอย่านิ่งนอนใจแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆนะคะต้องปรับต้องแก้ไขเท่านั้นนะคะจึงจะเกิดผลดีในเรื่องงานของคุณนะคะ แต่สำหรับปลายเดือนมีช่องทางนะคะดีๆแน่นอนเพราะงั้นคุณต้องปรับแก้นะคะแล้วจะเห็นช่องทางนั้นเนาะนะคะสำหรับการเงินนะคะในเรื่องการเงินนะคะสภาพการเงินนะเดือนนี้ในเดือนมกรานี้สภาพการเงินของชาวพิจิกนะ จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะการเงินชาวพิจิกนะคะช่วงที่คุณทำงานประจำถ้าคนที่ทำงานประจำก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรมากนักนะคะแต่ว่างานก็จะล้นมือในช่วงกลางเดือนอาทิตย์ที่2นี้เป็นต้นไปนะคะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจเนาะนะคะก็จะมีมุมมองของนะคะ การไปได้อย่างสม่ำเสมอแต่อาจจะไม่ดีมากในช่วงต้นเดือนนะคะแต่ถ้าเกิดว่ากลางเดือนไปแล้วธุรกิจทุกอย่างนะคะก็เริ่มโอเคเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างเริ่มค้าขายดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะท่านที่อิงสื่อออนไลน์โซเชียลนะคะจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้คุณได้เงินหรือสภาพการเงินหรืองานของคุณนะคะเห็นผลเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านใดที่ทำกิจการการค้าแบบหน้าเดียวก็หมายถึงว่ามีแค่หน้าร้านนะคะ อาจารย์ศรีแนะนำนะคะ ช่วงนี้ยุคนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงหรือนะคะ เป็นโอกาสของช่องทางออนไลน์ทุกช่องทาง เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีหน้าร้านอย่างเดียว มันหมายถึงว่าคุณตัดโอกาสช่องทางทำงานและเงินของคุณไป เพราะฉะนั้นต้องหาโอกาสเพิ่มช่องทางนี้ทางสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ แล้วก็ดำเนินธุรกิจของคุณที่มาในแบบเดิม แต่ว่าเพิ่มช่องทางนี้เข้าไป การเงินของคุณนะคะ งานของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำเนาะนะคะ ต้องหัดเรียนรู้เทคโนโลยีสื่อโซเชียลใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มนะคะ งานของคุณ การเงินของคุณ และอีกอย่างหนึ่งที่ควรเพิ่มนะคะ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจนะคะ หรือค้าขายนะคะ อยากให้เพิ่มช่องทางธุรกิจที่เกี่ยวกับนะคะ สินค้าที่เป็นประเภทสินค้าดูแลสุขภาพนะคะ สินค้าที่เกี่ยวกับการป้องกันรักษานะ อย่างเช่น เจลล้างมือนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือพวกอาหารเสริมที่ดูแลรักษาให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่างเช่นวิตามินซีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นลองหันมาจับ นะคะ สินค้าหรือดูสินค้าพวกนี้ดูนะคะ จะทำให้เราเปิดหูเปิดตาหรือมีมุมมองหรือมีช่องทางใหม่ๆ ทางด้านการงานและการเงินนะคะ ทำให้ชาวพิจิกนะคะ เป็นช่วงที่ดีที่สุด ทำให้เรามีมุมมองใหม่ๆ และเกิดช่องทางใหม่ๆ แล้วทำให้ไปได้แล้วดีกว่าที่เป็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ศรีแนะนำนะคะ สำหรับความรักนะคะ แนวโน้มความรัก ของชาวพิจิกนะคะ ชาวพิจิกเนี่ยถือว่า ถ้าเป็นเรื่องความรักก็จะมีเกณฑ์กระทบกระทั่งนะกันเล็กๆน้อยๆจนถึงเบื่อมาก ถือว่าเป็นช่วงที่ ต้องเป็นไปนะคะ เพราะงั้นในช่วงเดือนนี้มองว่าชาวพิจิกก็เริ่มจะหลีกเลี่ยงการปะทะหรือชนแรงๆ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างหลบหรือต่างคนต่างอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างหลบดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ชาวพิจิกไม่พร้อมที่จะชน เพราะ เราจะหมดแรงแล้วก็หมดพลังที่จะไปปะทะนะคะ สู้คุณหันเอาแรงนั้นไปทำธุรกิจ ติดต่อทำงานทำเงินหาช่องทางใหม่ๆดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ก็แนะนำเนาะ เพราะงั้นก็ไม่ต้องไปใส่ใจในเรื่องคู่เรื่องอะไรมากนะคะ ก็ถือว่าต่างคนต่างอยู่ไปคุยกันพอสมควรช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พอสมควรนะคะ เพราะว่า มันมีของสภาวะอารมณ์ที่นะต่างฝ่ายต่างรุนแรงหรือเราเป็นฝ่ายตั้งรับนะคู่เราอาจจะแรงหรือหงุดหงิดใส่เรา ซึ่งอันเนี้ย เราต้องมีลิมิตนะคะ บางทีคนเราก็อาจจะมีสภาวะที่ทนไม่ได้นะคะ ก็ต้องหลบเลี่ยงบ้างนะคะ เพราะงั้น เมื่อเราตั้งรับ นานเกินไปก็จะทำให้เราระเบิดได้เพราะงั้นก็ถือว่าหลบเลี่ยงกันไปพูดคุยทักทายกันพอสมควรนะคะ ก็จะถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะซึ่งเดือนนี้คุณก็พยายามหลีกเลี่ยงพยายามทำตัวเงียบๆแล้วก็ไปลุยงานลุยเงินนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ มาดูโชคลาภบ้างนะพอจะมีโชคลาภกับเขาไหมนะคะถ้าเป็นชาวพิจิกที่มีโชคมีลาภนะคะโชคลาภนั้นก็จะเกิดจากการติดต่อนะคะสื่อสารหรือเกิดจากพี่น้องเพื่อนฝูงที่มาให้โชคให้ลาภของคุณเกิดจากกิจการงานนะคะหรือสื่อเซนส์บางอย่างของคุณสำหรับคนที่มี sixth sense หรือสำหรับคนที่มีโชคลาภมีมุมมองทางนี้อยู่แล้วแต่สำหรับท่านที่นะคะไม่ค่อยมีโชคลาภที่เป็นจากการเสี่ยงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการลงทุนอันนี้อาจารย์แนะนำนะคะโชคลาภของคุณต้องเกิดจากมันสมองการติดต่อการริเริ่มทำการคิดพลิกแพลงนะคะการวางแผนนะแล้วก็การลงมือทำบวกกับประสบการณ์ของคุณทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าต้องอาศัยมันสมองและสองมือของเรา ซึ่งเกิดจากการติดต่อนะคะดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่านะคะในช่วงนี้คุณอยากขายของเก่าคุณมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่อยากขาย คุณไปจับงานเก่าๆมาปัดฝุ่นคุณไปจับสิ่งเดิมๆที่เคยทำมาแล้วนะคะแล้วหาช่องทางนี่ก็เป็นช่องทางโชคลาภของคุณนะคะที่จะทำให้เกิดรายได้ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้อาจารย์ก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่มีโชคมีลาภอยู่แล้วนะโชคลาภของคุณก็อาจจะมาในรูปแบบของนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะบอกนะคะในรูปแบบของพี่น้องที่ให้มาในรูปแบบของลาภลอยนะคะหรือมรดกตกทอดในช่วงจังหวะปลายเดือนกลางเดือนนี้นะคะก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ โชคลาภของชาวพิจิกก็ถือว่าจะออกมาในแนวนี้นะคะ สุดท้ายนะคะเรื่องสุดท้ายมาดูเรื่องสุขภาพเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้หนุ่มสาวพิจิกหรือคนพิจิกนะคะช่วงนี้เดือนนี้รู้สึกอึดอัดเบื่อนะคะ รู้สึกจะ เหมือนถูกบล็อกเหมือนถูกกักขังนะคะทำให้อึดอัดเพราะฉะนั้นหนึ่งนะคะแก้ไขได้โดยออกกำลังกายนะคะ ทำสมาธินะคะหรือ นะทำให้เป็นประโยชน์ก็คือหาลู่ทางทำงานทำเงินไปติดต่อไปเปิดหูเปิดตา ไปหาคนนู้นคนนี้นะคะก็จะทำให้เรานะคะเจอในบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรามีช่องมีทางนะคะหรือสำหรับท่านที่ มีงานมีเงินมีปัญหาสุมหัวล้นหัวนะคะคุณก็ลุยงานลุย สิ่งที่ เข้ามาปะทะทีละอย่างทีละอย่างปัญหาเหล่านั้นในเดือนนี้ก็จะค่อยๆหมดไปนะคะงั้นก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ทำให้เราหมดปัญหาเดี๋ยวสุขภาพจิตเราก็จะดีขึ้นเองนะคะเพราะว่าถ้ามองในด้านของสุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงดีแต่คุณจะมีความเครียดความกังวลความหงุดหงิดนะคะ เป็นพื้นในเดือนนี้นะคะเพราะงั้นก็อยากให้อย่างที่บอกนะคะถ้าเกิดสุขสบายดีก็ให้ออกกำลังกายมากๆนะคะและถ้าเกิด บางท่านเนาะอาจจะมีเกณฑ์มีโรคภัยไข้เจ็บหรือ เจ็บป่วยได้ในช่วงนี้นะคะเพราะงั้นก็ต้องระมัดระวังตัวเองแล้วก็ดูแลรักษาไปนะคะสำหรับ ทุกคนเลยชาวลัคนาราศีพิจิกอันนี้อาจารย์ศรีต้องเตือนประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนก็ระมัดระวังโรคระบบทางเดินหายใจนะคะโรคปอดโรค ปัจจุบันทันด่วนนี้ก็คือโควิดนะคะต้องป้องกันระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะปล่อยปละละเลยไม่ได้นะคะการ์ดต้องสูงมากตลอดเวลาทั้งข้างนอกและก็คนในครอบครัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้น สุดท้ายนะคะขอให้ชาวลัคนาพิจิกนะราศีพิจิกทุกท่านนะคะการเงินให้ดีขึ้นดีขึ้นนะสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็รอเวลาที่คุณจะเฮงจะรวยนะคะ ในปีนี้ในลำดับต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆทยอยบอกนะคะคอยติดตามนะคะว่าช่วงไหนชีวิตของเราจะโอเคที่สุดเนาะนะคะฝากติดตามเพจอาจารย์ศรีโหรานะคะทางเพจ แล้วก็ทาง YouTube คืออาจารย์ศรีโหรานะคะหรือกลุ่มโหราวิวัฒน์นะคะ ฝากกดถูกใจทั้งเพจแล้วก็ YouTube เช่นเดียวกัน ถ้าถูกใจกดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะเพื่อประโยชน์อัปเดตตัวคุณเองแล้วก็คนที่คุณรักด้วยแล้วก็สามารถกดแชร์เพื่อแบ่งปันนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากอาจารย์ศรี